ปล่อยปลาอะไร ห้ามกินปลาชนิดนั้น จริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับผมผมเชื่อว่าเราหลายๆคนเนี่ยนะครับยังสงสัยเรื่องนี้อยู่ จริงๆ <laughs> ยังสงสัยอยู่ แล้วก็มีความเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับ มาดูกันว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ เราทำบุญทำทาน อะไรนะครับ เป็นองค์ประกอบทำให้เราได้บุญ อะไรนะครับ ว่ากันว่านะ อันนี้เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขึ้นเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จริงๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบของบุญนะหนึ่งก่อนทำบุญต้องสบายใจ ระหว่างทำบุญต้องสบายใจ หลังทำบุญต้องสบายใจ ก็คือต้องมีความสบายใจสามเวลา ในการทำบุญแต่ละครั้งทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์นะครับทำด้วยความสบายใจนั่นเอง ดังนั้นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นสารตั้งต้นแห่งบุญเนี่ยก็คือความสบายใจ ไม่ใช่ความสุขนะครับแยกให้ออกนะ การที่เรามีความสุขเนี่ยบางทีเราอาจจะไป ไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมมาก็ได้ เพื่อให้ตัวเองมีความสุข แต่มันไม่สบายใจ กังวลกลัวกลัวว่าเขาจะรู้กลัวว่าเขาจะเจอไปหยิบจับฉกฉวยสิ่งของเข้ามาให้ตัวเองมีความสุขเห็นภาพไหม มีความสุขจริงครับแต่มันไม่สบายใจมันก็ไม่เกิดบุญเห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดแห่งบุญเนี่ยมันคือความสบายใจคือความสบายใจ ดังนั้นทุกคนครับไม่ว่าเราจะปล่อยอะไรก็ตามนะจะสัตว์น้ำสัตว์บกหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันเกิดหนึ่งก่อนทำบุญสบายใจระหว่างทำบุญสบายใจหลังทำบุญสบายใจ บุญมันก็เกิดครับ และเมื่อมันเกิดแบบนั้นมันจบแล้วก็คือบุญเกิด นะ แต่ที่ด้วยความเชื่อของเราหลายคนเนี่ยบอกว่าเออถ้าวันนี้ถ้าเราถ้าเราปล่อยปลาดุกใช่ไหมครับเราปล่อยปลาดุกปุ๊บ เราไม่สามารถที่จะกิน ปลาดุกได้อีกเลยตลอดชีวิตไม่งั้นจะบาปหนักกว่าคนทั่วไปโอ้โหเป็นความเชื่อที่แบบ คือโหดร้ายมากอะคือถ้าวันนี้ผมแบบอยากจะทำบุญเนาะต้องการอานิสงส์ตรงนะครับนะของของการปล่อยปลาดุกเนี่ย อานิสงส์ตรงของการปล่อยปลาดุกคือทำให้เราเอาชนะคู่แข่งครับ คู่แข่งครับ นะแต่ไม่ต้องไปไปปล่อยเป็นตันนะ <laughs> จะปล่อยกี่ตัวก็ไม่รู้ล่ะนะครับมันก็จะมีเลขมงคลของมันอยู่เนาะในทางนั้นๆแต่ไม่ใช่ไปปล่อยเยอะเลยขนาดนั้นครับเนาะเดี๋ยวระบบนิเวศมันจะเสียนะครับก็แค่พอเป็นพิธีตามความเชื่อของเราได้ทำแล้วนะได้ปล่อยปลาดุกแล้วนะสบายใจแล้วนะก็ว่าไปนะครับนะเพราะฉะนั้นอานิสงส์ตรงของการปล่อยปลาดุกเนี่ย มันส่งตรงเรื่องของการให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่กำลังสอบแข่งขันกำลัง สอบสัมภาษณ์เรื่องของการเรียนการงานนะครับแข่งขันหรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการประมูลต่างๆเนี่ย ต้องมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับแนะนำ นะลองดูสิ <laughs> ปล่อยปลาดุกครับนะแต่ไม่ต้องไปปล่อยเยอะนะอย่างที่ผมบอกนะเก้าตัวหรือแปดตัวก็ได้นะครับเลขกำลังสวยนะครับ อยู่ที่เราตั้งจิตอธิษฐานในวันนั้นตอนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าการตั้งจิตอธิษฐานเนาะในการที่เราจะปล่อยสัตว์น้ำหรือว่าปล่อยสัตว์เนี่ยแต่ละชนิดน่ะมันมันต้องพูดอะไรยังไงเอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสผมมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งคลิปนี้มาเจาะลึกกันก่อนว่าปล่อยสัตว์อะไรปล่อยสัตว์น้ำอะไรปล่อยปลาอะไรแล้วห้ามห้ามกินปลานั้นเนี่ยนะครับชนิดนั้นเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ ต่อนะเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าเราจะปล่อยปลาอะไรก็ตาม เราก็สามารถกินได้เหมือนเดิม มันไม่เกี่ยวนะทุกคนมันคนละห้วงเวลา ห้วงเวลามันคนละ มันต่างกรรมต่างวาระแล้วเข้าใจใช่ไหมครับบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เราได้ปล่อย ปล่อยปลานะครับกี่ตัวก็ว่าไปในครั้งนั้นเรียบร้อยไปแล้ว นี่ครับทีนี้เราไปกินปลาแบบนั้นนะครับที่เราได้ปล่อยชนิดนั้นที่เราปล่อยเนี่ยมันบาปมากกว่าเดิมไหม จริงๆมันไม่ได้บาปมากไปกว่าเดิมหรอกครับมันก็บาปเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> มันก็เป็นเรื่องของการอะไรครับฆ่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมแต่มันด้วยความอยู่รอดการดำรงชีวิตเนี่ยมันก็มีเหตุปัจจัยของมันอยู่เราไม่ได้ไปไปฆ่าเขาเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานอะไรแบบนี้นะครับเป็นการดำรงชีพของเรามันเป็นมันเป็นห่วงโซ่อาหารมันเป็นแบบนั้นนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แปลกอะไรแล้วกันไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะมันก็ผิดตามตามหลักของมันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องมีชีวิตที่อยู่รอดอะเนาะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวครับผมผมฟันธงว่าไม่เกี่ยว ท่านจะปล่อยสัตว์น้ำอะไรก็ตามนะครับท่านก็ยังสามารถทานนะครับหรือรับประทานเนี่ยนะครับกินนี่แหละนะ <laughs> ปลาอะไรก็ตามที่เราปล่อยนะได้เหมือนเดิม เพียงแต่ ต้องไม่ใช่ปลาเซตนั้นที่เราปล่อยในเวลานั้นเข้าใจว่าเข้าใจคำว่าในเวลานั้นไหมปล่อยปุ๊บ <laughs> แล้วตามจับมากินอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับอย่าทำ แต่ถ้าปล่อยไปแล้วนะครับมันไม่รู้ละผ่านไปเป็นสิบปีก็ไม่รู้มันอาจจะวนกลับมาแล้วเราดันทะลึ่งแบบจ้าเอใช่ไหมได้กินไอตัวที่เราเคยปล่อยไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับมันมันต่างกรรมต่างวาระต่างห้วงเวลา ทุกคนต่างมีวิถีเป็นของเราเองนะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าเราและเขาเนี่ยคงมีมีกรรมต่อกัน <laughs> เขาอาจจะเคยทำร้ายเรามาก่อนนะสุดท้ายขนาดเราให้ชีวิตเขาเนี่ยเขายังวนมาเป็นอาหารเราเหมือนเดิมนะก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจให้ให้ถูกต้องเนาะจะบอกถูกต้องก็มันก็ไม่ได้อีกเนาะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรคือคือคือถูกต้องจริงๆ <laughs> เอาเป็นว่าตามความเชื่อแล้วกันนะของแต่ละคนของแต่ละคนเพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะครับผมผมฟันธงว่าไม่เกี่ยวกัน ต่างกรรมต่างวาระ จะจะกินตอนไหนนะครับมันก็บาปเหมือนกันนั่นแหละไม่ได้มีบาปมากไปกว่าเดิมหรอกครับมันบาปเหมือนกันเพียงแต่ต้องอยู่ในหลักการที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับเพราะนั้นให้สบายใจได้วันนี้ถ้าเกิดเราอยากทำบุญทำทานอยากจะปล่อยปลานะครับโอ้อยากจะปล่อยปลาดุกมากแต่เป็นคนชอบกินปลาดุกมากอ่ะ ได้ยินเขาพูดมาว่าถ้าปล่อยปลาอะไรแล้วห้ามปล่อยก็เลยไม่ได้ปล่อยปลาดุกเลย <laughs> บางคนชอบกินปลานิลนะใช่ไหมปลานิลโอ้โห ก็ไม่กล้าปล่อยนะอาจารย์เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าปล่อยแล้วห้ามกินนะปลาไหลอย่างเงี้ยบางคนชอบเนาะ <laughs> ก็ว่าไปตามนั้นคือมันต่างกรรมต่างวาระนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากให้สบายใจนะครับ บุญนะครับทำเถอะเมื่อเรามีโอกาสทำบุญทำทานนะให้ชีวิตใหม่เนี่ยยิ่งดี นะครับดังนั้นอยากฝากไว้แล้วกันสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีโอกาส ทำบุญทำทาน จะทำอะไรที่ไหนเป็นการให้ชีวิตสัตว์ก็ได้เป็นการบำเพ็ญภาวนาก็ได้นะครับทำเถอะ เราไม่รู้ว่าเวลาเราเหลืออีกแค่ไหนเนาะนะครับทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้บันทึกบุญของเราไว้ เผื่อว่าชาติหน้ามันมีจริงเราจะได้ไม่เดือดร้อน <laughs> โชคดีครับทุกคน